อ่ะเรามาดูเจ้านี่เลย นะฮะ ซุปเปอร์ไบค์แปดเก้าเก้าหรือว่าปานิกาเล่แปดเก้าเก้านั่นเองนะฮะปีสองพันสิบห้าสีแดง ผมขอบอกเลยว่าเมื่อกี้ ได้ลองสัมผัสดูแล้วเป็นรถที่แม่งโคตรแรงนะฮะ เอส ซี แท้ นะฮะ มาพร้อมคอฟูไทเทเนียมนะยกชุดนะครับ ของแต่งหลายรายการนะฮะ อ่าซับแท้ง นะครับตัวรถโดยรวมถือว่าจบนะสมบูรณ์ นะครับ ถือว่าอะไรที่ตินะฮะ เบิ้ลช่วยหน่อย โอ้โหแม่เจ้าดุดันเร้าใจขนาดนี้ไปไวนะครับเปิดราคาโจรให้วันนี้วันเดียวนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ท่วมนะคันนี้ขอบอกเลยไปก่อนฮะ